เรียกได้ว่าที่ผ่านมาครับมีกระแสข่าวเรื่องการทำร้ายร่างกายศิลปินที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตตามร้านกลางคืนนะครับ เกิดขึ้นกับลูกค้าที่มีอาการมึนเมาแล้วก็เดินมาทำร้ายบ้าง หรือว่าแสดงกิริยาไม่เหมาะสมบ้างนะครับผมจนเกิดคำถามมากมายในสังคมถึงความปลอดภัยของศิลปินครับที่ไม่รู้ว่าหน้าเวทีเนี่ยบางทีจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคือขณะที่พี่แจ๊สเนี่ยอยู่บนเวทีครับมีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งพูดคุยแล้วก็ขอจับของลับของพี่แจ๊สท่ามกลางเสียงโห่ร้องแล้วก็เสียงกรี๊ดของลูกค้าคนอื่นๆนะครับขณะที่พี่แจ๊สเองก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแล้วก็บอกว่าถ้าไม่อยากอายลูกที่เข้ามาดู TikTok ก่อนที่ลูกค้าสาวคนดังกล่าวจะเอามือเข้ามาจับของลับของพี่แจ๊สซึ่งสีหน้าของพี่แจ๊สตอนนั้นเนี่ยไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครับสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับคนอื่นๆอย่างมากนะครับหลายคนก็ตำหนิการกระทำของลูกค้าคนดังกล่าวว่าไม่ให้เกียรติศิลปินเลยบางส่วนคอมเมนต์เดือดเลยครับระบุว่าอยากเด่นจนลืมยางอายขณะเดียวกันครับมีคอมเมนต์บอกว่าดนตรีทำให้ฮาแต่หน้าเขาจริงจังแล้วนะเขาเล่นตลกแต่ไม่ได้เป็นตัวตลกนะไม่ให้เกียรติศิลปินเลย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ